สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิด SMS 3 ชั่วโมง สูญเงินเป็นล้าน ตำรวจไม่รับแจ้งความ สาวถูกมิจฉาชีพส่ง SMS ชวนทำงาน 3 ชั่วโมง สูญเงินเป็นล้าน ตำรวจไม่รับแจ้งความ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 65 มีรายงานว่านางสาวคณิษฐา แม่ค้าออนไลน์อายุ 21 ปี แสดงหลักฐานแชทพูดคุยกับมิจฉาชีพ พร้อมสลิปการโอนเงินจำนวน 9 ครั้ง ความเสียหายรวมถึง 1,054,073 บาท หลังถูกมิจฉาชีพส่ง SMS ชวนทำงานผ่านแอป TikTok โดยได้ชวนว่าจะให้รายได้ต่อวันสูงถึง 5,000 บาท หากสนใจให้แอดไลน์ไป ซึ่งทางด้านนางสาวคณิษฐานั้นเห็นข้อความดังกล่าวก็สนใจ เพราะว่าทำงานง่ายและได้ค่าตอบแทนสูง ไม่ได้เอะใจอะไรว่าจะถูกหลอกจนหลงเชื่อ ซึ่งนางสาวคณิษฐาผู้เสียหายได้เล่าว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 5 สิงหาคมได้มี SMS เข้ามาชวนทำงาน ตนเห็นว่าเป็นแค่การแอดไลน์ไม่ใช่ลิงก์ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร จากนั้นตนก็ได้ทำตามขั้นตอนที่มิจฉาชีพบอก โดยมิจฉาชีพนั้น ให้ตนนั้นเข้าไปติดตามและกดไลค์ใน TikTok ซึ่งค่าตอบแทน 1 ครั้งจะเป็นเงิน 10 บาท โดยมีค่าสมัคร 100 บาท วันแรกตนได้กำไรมา 600 กว่าบาท ก็ดีใจเห็นว่าน่าจะเป็นรายได้เสริมได้ พอวันที่ 2 ตนเห็นว่าที่ผ่านมานั้นได้กำไรดีก็เลยลงทุนเพิ่ม ซึ่งได้มีการโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปจำนวน 3,990 บาท โดยมิจฉาชีพออกอุบายว่าตนนั้นได้รับภารกิจพิเศษ และได้รับผลตอบแทนเยอะ และให้โอนเงินมาเพิ่มอีก 12,000 บาท ตนสนใจก็เลยโอนไปอีก เพราะคิดว่าได้ครั้งนี้จะเลิกเล่น แต่ทางมิจฉาชีพบอกว่าต้องเล่นให้ครบ 3 ภารกิจ จึงจะถอนเงินออกมาได้ ตนเห็นว่าลงทุนไปเยอะแล้ว และก็อยากได้เงินคืน ตนก็จึงเล่นต่อ พอเล่นครบมิจฉาชีพก็บอกอีกว่าทำช้าผิดกติกาให้โอนเงินมาอีก 40,000 กว่าบาท ตนก็เริ่มเอะใจว่าอาจจะโดนโกง แต่ก็มีหน้าม้าในกลุ่มไลน์บอกว่าโอนเงินเพิ่มรอบนี้จะถอนได้ ตนจึงหลงเชื่อโอนเงินไปอีก สรุปว่าวันเดียวไม่ถึง 3 ชั่วโมง โดนหลอกให้โอนเงินไปกว่า 1,054,073 บาท ซึ่งนางสาวคณิษฐาก็เล่าต่อไปอีกว่าหลังจากที่เกิดเหตุนั้นตนได้เดินทางไปที่สภ.ในพื้นที่แต่ทางตำรวจแจ้งว่ายอดความเสียหายสูงเกินไปไม่รับแจ้งความ แนะนำให้ลงทะเบียนแจ้งความผ่านทางระบบออนไลน์แทน ซึ่งตนก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเงินที่โอนไปให้มิจฉาชีพนั้นไม่ใช่เงินของตนเอง แต่เป็นเงินที่ญาติฝากเอาไว้ในบัญชีของตน ทางญาติเจ้าของเงินทราบเรื่องนี้แล้ว ซึ่งตนเองต้องชดใช้คืนเดือนละ 10,000 บาท เป็นเวลา 10 ปี ซึ่งตนก็อยากจะฝากเตือนไปถึงคนอื่นๆว่าให้มีสติในการกดเงินออกมาในแต่ละครั้ง ยิ่งถ้าไม่ใช่เงินของตัวเองอย่ายุ่งดีที่สุด ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ